สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ FELO และ RAPID นะครับ
เรามาพับกบ เฮ้ย
เฮ้ยพบกับ
เฮ้ย
FELO RAPID นะครับวันนี้
ต่างกันยังไงก่อน ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า 2 แบรนด์เนี่ยเขาต่างกันยังไง
ก็คือ FELO เขาจะเป็นทรงแบบแนวสปอร์ตเขาจะเน้นกันเป็นรถสปอร์ตนะครับอันนี้จะเป็นรถแบบใช้งานประจำวัน
เป็น Family เป็น
Family ครับ เป็นตัวที่ราคา
คน
soft ลงมา
ว่าไปประมาณนั้น
ครับ แต่คุณภาพก็ไม่ soft ครับ คุณภาพมอเตอร์นี่ 3,500 วัตต์นะครับ ถือว่า
ต้องเรียกอย่างนี้ดีกว่าว่า ตอนนี้ก็มีทั้ง 2 รุ่นที่เข้ามาเปิดตลาดเนี่ยคือโมเดลทั้งหมดที่เปิดตัวในปีนี้ของทั้ง
ใช่ครับ
Rapid และ FELO
ครับ
ซึ่งจะเริ่มวางขายเมื่อประมาณวันที่
ปลายเดือนมีนาครับรถจะเริ่มวางขาย
นี่ปลายเดือนมีนาแล้วเมื่อไหร่ผมจะมีตังค์ซื้อครับ
ก็น่าจะเมษาครับ สงกรานต์ทุกคนจะมีตังค์
โอเค นี่พูดเรื่องเงินผมเหรอ
อ้าว <laughs> นี่ครับมาดูตัวรถครับตัวนี้เป็นตัวรุ่น
เราดูนี่ไงดูนี่เลย
SR 108นะครับ มี3สีนะครับ ตามนี้เลยนะนี่มาดูสี
นี่ Blue Sapphire White Pearl แล้วก็
White
Black Obsidian นะครับ
Black ครับความเร็วก็อยู่
อันนี้ก็ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อันนี้คือความเร็ว 90นะเขาบอกเดี๋ยวผมจะไปทดลองขี่ให้ดู
90 Max Range ที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
100ครับมอเตอร์ 3,600 วัตต์ แบต 72 24 2 ลูกเท่ากับ 48 แอมป์ครับ
ไอ้ยะ
วิ่งได้ประมาณ 100 กิโลต่อชาร์จในหน้าตาตัวจริงของเขาครับ เบรกก็เป็นแบบ CBS นะครับนะตามรถของยุคนี้ต้องเป็น CBS CBS คือการกระจายแรงเบรกหน้าหลัง
ว่าไป
เท่ากัน
หน้าหลังเท่ากัน
ใช่ครับ
โอเค
ในการสมมติเรากำปุ๊บมาเบรกด้วยกันทั้งสองด้านกำหน้าเบรกหลัง
ทีนี้ตัวเนี้ยตัวโชว์เขาไม่ได้ใส่แบต ก็
ก็เลย
เลยไม่เห็น
เดี๋ยวไอ้ตัวใส่แบตก็เอาไป test drive กันหมดแล้วไง
อ๋อไป test drive เดี๋ยวเรามีช่วง test drive ให้ดูด้วย
โอเค
สำหรับเจ้าตัว SR 108 นี้เท่าที่ผม test ได้กันนะครับ อัตราเร่งดีออกตัวไม่พุ่งแล้วก็ไม่กระชากมากทำให้ใช้งานได้ง่าย เหมาะสำหรับกลุ่มที่เป็นครอบครัวนะครับ ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลย ด้วยกำลังมอเตอร์ 3,500 วัตต์กำลังเร่งสำหรับขึ้นทางชันก็ถือว่าดีครับสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดที่มีภูมิประเทศเป็นเนินเขาหรืออะไรเงี้ยก็สามารถขึ้นได้สบายๆ การควบคุมจัดว่าควบคุมได้ง่าย ตอนลองเลี้ยวในสลาลอมที่เป็นกรวยนะครับรถไม่ค่อยโยนตัว ซึ่งปกติในรถทรงเนี้ยส่วนใหญ่จะโยนตัวก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ และสำหรับเจ้า FW07S จากแบรนด์ FELO นะครับ เรียกได้ว่ารถแห่งความระห่ำเลยนะครับ มากับ torque อยู่ที่ 336.4 นิวตันเมตรนะครับ แรงบิดแรงมากนะครับสำหรับคนที่ชอบ extreme หรือชอบกิจกรรมผาดโผนนะครับ ตัวนี้เหมาะมาก ๆ เลยนะครับ มาพร้อมกับ Max Speed 125 กิโลเมตรต่อชั่วโมง การชาร์จ 1 ครั้งก็วิ่งได้ระยะ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ กับมอเตอร์ 6,000 วัตต์สำหรับค่าตัวของเจ้า FW07S นะครับ FELO นี่อยู่ที่ราคา 179,000 บาทนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบตอบสนองในทุกการขับขี่ ตัวนี้เลยฮะ ตอบโจทย์มากจริงๆนะครับ ขับมันมากจริงๆ พูดสักทีดิเอาเข้าแล้ว
อ้าวแล้ว ก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับ นี่ครับ SR 09นะครับ ทรงคุ้นตาทรงคุ้นตา
อ่ะ
แต่ก็สวยเป็นแนวสปอร์ตนะ
คล้ายๆรถน้ำมันที่ สปอร์ต
แนวสปอร์ตที่จะบอกจ่าฝูงอ่ะจ่าฝูง เท่เหมือนจ่าฝูง
รุ่นนี้ก็มี3สีเหมือนกัน
มีสามสี มีนี่ครับดู นี่น้ำเงินนะครับ น้ำเงิน แดงแดงขาวดำทอง
แล้ว โอเค
นี่น้ำอันนี้ตัวจริงครับสี
แต่ตัวนี้มอเตอร์ก็จะใหญ่กว่าตัวนั้นหน่อย
แดงขาวนะ ใหญ่กว่าตัวนี้ 4,000 วัตต์ แล้วก็ล้อเป็นขนาด 14 นิ้ว
รูปทรงคุ้นตาเหมือนรถน้ำมัน
ใช่ใช่
อ่ะ
เป็นอย่างนี้ มอเตอร์ 4,000 วัตต์นะ นี่ที่เก็บของนี้ก็ โอ้ เก็บใส่ได้เยอะ ใส่ได้เยอะ ท่านั่งก็น่าจะโอเคสบายใจ
โอ้โถง
เอ นี่สีดำดำทองดำทอง
ตอนนี้สีดำเขา
สีดำตัดด้วยสีทองนะครับ เป็นแนวแบบหรูหรา นี่แต่วัสดุเขาดีนะ งานวัสดุเขาโอเคเลย ดูทรงมันประมาณนี้ ดู
ทิ้งท้ายนะครับสำหรับทุกท่านที่สนใจเจ้า Rapid SR 108 และ SR 09 นะครับ รวมถึง FELO FW 07 นี้ ก็สามารถติดต่อเข้ามาทางเพจได้เลย เจอกันที่ร้าน MY EV ครับ กับโปรออกรถ0บาท และจองรถเพียง 500 บาทเท่านั้นนะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้มาที่ว่าแน่ก็ยังต้องแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน สวัสดีทุกท่านครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม MY EV มาตลอดครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขนาดก็ดูเวลานั่งยังเหลือที่เยอะครับเนี่ย
อยากได้มอไซค์ไฟฟ้าต้องรีบไปหา
เหลือที่ว่าถ้ามีเมียสองคนก็สามารถซ้อนได้สองคนเลย อันนี้เมียหลวง
เอ้ย
อันนี้เมียน้อย
อ๋อเมียน้อยนั่งเจ็บตูด
มึงบ้านแตกแน่
เจ็บตูดหน่อย
มาที่หลังก็ต้องทน
อยากได้มอไซค์ไฟฟ้าต้องรีบไปหาที่ MY EV ออกรถดีๆฟรีดาวน์ใช้บัตรใบเดียวที่ MY EV ซื้อรถที่ MY EV ประหยัดกว่าน้ำมันต้องลองดูซิต้องจัดแล้ว MY EV เข้ามาที่ MY EV